สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาดู Review การติดตั้งจอ Android นะคะ กับรถ Kia Carnival นะคะ ตัวนี้นะคะก็เป็นขนาดจอ 9 นิ้วค่ะ ตัว RAM 4 ROM 64 กิกนะคะ ตัวนี้ลูกค้ามีจอเพดานเดิมนะคะ ก็สามารถใช้งานได้ปกติเลยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นจอเพดานเดิมนะคะ สามารถใช้งานได้เหมือนเดิมเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเราก็แค่แชร์ Hotspot ให้จอนะคะ ก็สามารถใช้งานของแอปต่างๆ ได้แล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะมีแอปวิทยุออฟไลน์นะคะ
วันนี้นะครับมีหนึ่งเพลงหวานๆนะฮะ
โอเค แล้วก็จะมีแอป YouTube Band นะคะ ตัวที่ไม่มีโฆษณาค่ะ Control พวงมาลัยก็ใช้งานได้เหมือนเดิมเลยนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงได้ค่ะ นะคะ ลูกค้าก็มี sub box มาด้วยนะคะ ตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้เหมือนเดิมค่ะ
ก็จะบอกให้รู้ใจพี่มีแค่หนูอยากให้เธอเลิกเจ้าชู้นะมาเป็นแฟนในอยู่ไม่ต้องมีอยู่เพราะใจมันรักแต่ ใจ
แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็น Google Map นะคะ แค่เราแชร์ Hotspot ให้จอก็สามารถใช้งาน Google Map ได้แล้วนะคะ สั่งงานด้วยเสียงได้นะคะ เราสามารถสั่งงานด้วยเสียงกด สยามพารากอน นี่ค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็จะนำพาเราไปที่สยามพารากอนค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูแอปอื่นกันนะคะ ตัวนี้ก็จะมีแอปเยอะแยะเลยนะคะ FWIP TV ก็จะเป็นแอปดูทีวีออนไลน์ค่ะ ช่องฟรีทีวี3579 นะคะ สามารถดูผ่านแอปนี้ได้เลยค่ะ เพียงแค่เรากดทดลองฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมค่ะ เลือกช่องที่เราต้องการนะคะ ช่อง 7 ค่ะ นะคะคมชัดมากนะคะ โอเค แอป Netflix นะคะ ลูกค้ามีบัญชีอยู่แล้วก็ล็อกอินเข้าไปได้เลยนะคะ ใส่บัญชีของลูกค้าเข้าไปได้เลย ก็สามารถใช้งานได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็รองรับการเชื่อมบลูทูธด้วยนะคะ สามารถเชื่อมบลูทูธได้ค่ะ ปรับ Equalizer ได้หลายแบบนะคะ นี่ค่ะ ปรับตรงนี้ได้เลยค่ะ ปรับได้หลายแบบนะคะ ตัวนี้กล้องถอยเดิมก็สามารถใช้งานได้เหมือนเดิมเลยนะคะ สำหรับลูกค้านะคะที่ใช้รถ Kia Carnival นะคะ สนใจติดตั้งจอ Android สามารถแอด Line สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line ID @carcamkorea ค่ะ หรือโทรที่ 0924465664 ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ